ค่าไตผมมันตกลงไปเยอะเลยเหลือสิบเก้ามาเจอไอ้ตัวเนี้ยอูมิอะไรเนี้ยลองสั่งมากล่องหนึ่งหลังจากไปตรวจค่าเลือดไอ้ค่า
อูมิ
gfr มันเพิ่มอะไร
จากสิบเก้าเพิ่มมาเป็นยี่สิบสอง
อ่า ผมชื่อชาญชัยนะครับเป็นพนักงานแบงค์นะครับผมก็ปัจจุบันนี้อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วไปเจาะเลือดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม ปีหกห้าครับ
ครับ
ไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาล ค่าไตผมมันตกลงไปเยอะเลย
เป็นไตระยะสี่
อ่าเป็นไตเยอะไอ้พอพอทราบว่าจากไอ้เป็นโรคไตแล้วเนี่ย
โรคไต
ก็คุมอาหารเลยเพราะคุยกับนักกำหนดอาหารที่โรงพยาบาลก็ต้องคุมมันต้องกินในปริมาณอาหารคุยกับภรรยาดูว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรเป็นตัวช่วยเพราะว่าหมอก็บอกว่าเรื่องทานในพวกสมุนไพรพวกยาอาหารเสริมนี้ไม่ควรทานนะ
ครับ ครับ ไม่ได้ ครับ
แต่ผมก็เปิดดูเยอะนะจนกระทั่งมาเจอไอ้ตัวเนี้ยอูมิอะไรเนี้ยศึกษาดูว่ามันจริงหรือเปล่าผมก็กลัวเหมือนกันผมยังไม่มั่นใจก็
อูมิ โอ้กลัวโดนหลอก
ก็เลยลองสั่งมากล่องหนึ่งแต่แรกทานซองเดียวแล้วตอนหลังเออมันก็ไปเปิดดูเนี่ยเอ๊ะมันเขาทานกันสองซองสองซอง
อืม ใช่ เพราะว่าจริงๆไตระยะสี่ต้องกินสองซอง ไม่งั้นเดี๋ยวมัน อ่า ตัวสารอาหารมันไม่พอ
ครับ ครับผมก็เลย
ขอ
สองซองก็ไปทาน
ขอสองซอง
สองซอง มันก็ดีนะรสชาติมันก็
กินง่าย
มันเหมือนแอปเปิลนะกินเหมือนผมว่าแรกผมนึกว่ามันมันกินลำบากนะหลังจากไปตรวจค่าเลือดแล้วว่าอย่างที่บอกนะฮะว่ามันไอ้ค่า
ใช่ใช่
gfr มันเพิ่มก็เพิ่มขึ้นมาก็เอ๊ะก็ยังบอกแล้วเอ๊ะมันได้ผล
เออ มันได้ผลคืออย่างน้อยกินแล้วมันไม่ร่วงลงไปอีก
ครับผม <laughs> ผมซื้อ
<laughs> สามเดือน
ผมเริ่มทานเนี่ยยี่สิบกันยาจำได้เนี่ย
ยี่สิบกันยานะครับ
สิงหากันยาเดือนเดียว
เดือนเดียว
เดือนเดียว เดือนเดียว
bun ลดจาก สี่สิบสอง เป็น ยี่สิบห้า
เออสิบห้าจุดเก้านักกำหนดอาหารที่แรกเขาบอกเออลุงไปทานอะไรมาหรือเปล่าไอ้เรา
ครับ อ๋อ มีอะไรพิเศษหรือเปล่า
<laughs> ผมก็ไม่กล้าบอก
อ๋อครับ
ก็บอกว่าเราก็คุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายหมอบอกเออลุง ก็ค่าไตไปดีขึ้นนะลุงก็คุมอาหารต่อแล้วตั้งตั้งยี่สิบกันยาเริ่มวันแรกเลย
กันยานี่ก็
<laughs> จะปี
เกือบปีเกือบปีแล้วนะครับ
อ่านี่กันพอก็ดูแล้วอ่ะมันมีรีวิวมีจากคนที่ของของ
มีคุณหมอใช่ไหมครับ
แล้วตอนหลังนี่ผมมาเจอรีวิวอีกทีที่ว่าไป
ครับ
เข้ากับโรงพยาบาลของอะไรเนี่ยเออ
ใช่ใช่สมิติเวชครับ
เออผมก็เลยโอ้นะว่า
ครับ
ก็มั่นใจอูมิทานง่าย จะฉีกทานได้สะดวก ครับ รสชาติเหมือนแอปเปิลดีครับอูมิ